โรงเรียนบ้านระแว้ง ตั้งอยู่ หมู่ที่ สี่ ตำบลระแว้ง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้าไร่ สิบ ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบหก คน และจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบเจ็ด คน สำหรับการดำเนินงาน ห้า มาตรการของ กสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านระแว้งได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง Q Goal โรงเรียนบ้านระแว้งได้กำหนดเป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียน โดยให้บรรลุการพัฒนาครบด้าน ทั้งด้านเจตคติ สมรรถนะ ทักษะ และความรู้ โดยผู้บริหารและครูในโรงเรียนร่วมกันคิดและหาวิธี ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการผ่านนวัตกรรมหลักของโรงเรียนคือ กลวิธีการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้ สี่ จุดเน้น ภายใต้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน สอง Q Classroom โรงเรียนบ้านระแว้งได้จัดกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ five Step ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งการจัดการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หรือ five Step เป็นแนวการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิธีการสืบเสาะ หรือวิธีสอนแบบโครงงาน ประกอบด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างองค์ความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม และทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงงานฐานวิจัย ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนรู้จักคิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง เพื่อตอบสนองการปฏิรูปการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม คิว พี แอล ซี คือกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน โรงเรียนบ้านระแว้งได้จัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของครูภายในโรงเรียน โดยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่มีคุณภาพ เพื่อให้ครูแต่ละคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทุกครั้งที่เข้ากลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูแต่ละคนจะได้ความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำไปสร้างวิธีการใหม่ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยมีขั้นตอนกิจกรรม พี แอล ซี คือ หนึ่ง เตรียมสภาวะจิต สอง เรียนรู้จากความสำเร็จโดยการสนทนา สาม ระดมความคิดเพื่อแก้ปัญหา ความรู้สึกทางใจ สนิทสนม ระบุปัญหาจากกรณีศึกษา และ สี่ การเสริมแรง สี่ คิว Info โรงเรียนบ้านระแว้งได้ดำเนินการใช้ระบบ คิว Info เพื่อจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศ ที่ช่วยจัดการห้องเรียนและจัดการโรงเรียน ที่ทำให้เกิดความง่ายดาย รวดเร็ว สามารถตรวจสอบและนำมาใช้ได้ตลอดเวลา ซึ่งตอบสนองกับการจัดการสารสนเทศในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า Q Network โรงเรียนบ้านระแว้งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเครือกับโรงเรียนอื่นที่เป็นโรงเรียนใกล้เคียง และเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมในจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนบ้านระแว้งได้ดำเนินงานดูแลอย่างมีขั้นตอน พร้อมด้วยวิธีการและเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน โดยมีครูประจำชั้นเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงานดังกล่าว และมีการประสานความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับครูที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีลักษณะในการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆได้อย่างปลอดภัย โรงเรียนบ้านระแว้งได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เช่น จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำให้รู้ถึงสภาพจริง โดยได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนโดยมอบทุนการศึกษา สอง การคัดกรองนักเรียน มีกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหา เช่น จัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน การรณรงค์ต้านยาเสพติด สี่ การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมโฮมรูม ประชุมผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมเสริมทักษะความสามารถพิเศษ และ ห้า การส่งต่อให้กับผู้เชี่ยวชาญ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ได้มอบทุนและให้โอกาสแก่ผู้บริหาร ครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านระแว้งทุกคน ขอบคุณค่ะ